มาต่อกันอีกคลิปพี่น้อง กับ กับมาร์คทีคุณย่ามาร์คที ผู้หญิงเป็นของโคมัสุ พี ซี พี ซี สองร้อยนะพี่น้อง ว่าทรงมันเหมือนโคโคมัสุนะ เดาไม่ผิดหรอก นะ สวยๆเลยนะยังหนาๆนะ ผู้จีใหม่ ไม่มีรอยดามนะพี่น้องสภาพบูมอาร์ม ยังเก๋าคือก็เรือลอกนาเต็มเต็มบุ้มเลยนี่ ผู้จีก็ประมาณคิวเลยพี่น้อง นี่ตักที่สองเลยนี่ ลูกพี่แกใส่สี่ตักรู้เรื่องเลยนะ ถามลูกพี่แกว่าระบบไฟยังเหลืออยู่นะยังไม่ได้ตัดนะระบบฟงระบบไฟครบ แอร์ แต่ว่าสภาพสวยคันนี้นะ แกว่าแกมีสองคัน ป๋าแกขายไปคันหนึ่งยังเสียดายอยู่ ป๋าแกมีสามคันแกเลยปล่อยคันหนึ่งปล่อยมาร์คทีไปคันหนึ่งแกเอา ไอ้ ไอ้นั่นไอ้ตัวใหม่มาไอ้สาวจีนนะมา ไอ้สาวจีนมันชอบมีปัญหาเรื่องความร้อน ใส่กี่ตักลูกพี่ใส่ห้าห้าครึ่งบ่ใส่อันที่ห้านี่ครึ่งบ่ เออนะพี่น้องใส่จุกๆเลยเด้อดินสวยๆใครสนใจดินก็โซนบ้านยางคำนะพี่น้อง รอไม่นานนะแป๊บเดียวลูกพี่แก ใส่แบบบุ้มๆให้เลย จวดๆ แกคงอยู่ที่นี่นาน เนี่ย ดูดูดูลีลาการรุ่มของแกนี่มาเลย ห้าหกคันยังสู้ไหว อัตรากินน้ำมันพี่แกบอกวันละสองพันอยู่ได้ เหลือเหลือวันละสองพันแกว่า เครื่องนิ่งกิ๊บเด้อควันไม่ค่อยมีควันก็ธรรมดาช่วยๆแต่ไอ้ควันไม่เยอะนี่นี่ควันฝุ่นนี่ ควันฝุ่นจะเยอะกว่าเพื่อนเลย อยากให้ลูกพี่แกไปล้วงบ่อลึกๆให้ดูนะ ไม่จวดแต่หมัดหนักเด้อ จะให้ฟืดฟัดไม่ฟืดฟัดนะ เรื่อยๆแต่หมัดแกหนัก แปลงนี้แกว่ามีหินเลยนะเจอหินด้วย ไม่รู้ไม่รู้แปลงไหนแปลงนี้หรือแปลงถัดๆกันไปก็ไม่รู้มีหินแกว่า แต่ล็อกกี้สีแดง ไม่รู้ลูกพี่แค่เครื่องเท่าไหร่นะ ผมเดาไอ้คราวก่อนก็ประมาณร้อยเจ็ดห้า แต่ลูกพี่แกจะว่าเท่าไหร่ไม่รู้นะ ร้อยเจ็ดห้าก็ร้อยเก้าห้านี่แหละ ล็อกกี้ ล็อกกี้ในตำนานไม่มีวันตาย ไอ้นี่ก็มาร์คทีในตำนานไม่มีวันตายเลย รถพวกนี้มันซ่อมขึ้นเลยพี่น้อง พวกมาร์คตรงมาร์คทีนี่เก่านอกด้วยในสภาพนี่ ไปลูกพี่ ใส่เยอะกว่านี้ก็งานเหมาแล้วอันนี้ก็เทียบเท่างานเหมาเลยดินี่ จวดหน่อยสับสองสับสามไปเลย สับไม่ได้หรอกพี่น้องเดี๋ยวเผาข้างขาดเพราะมันดินทรายล้วนๆ ยิ่งวิ่งยิ่งน่วมเนี่ยทรายมันพุขึ้นมาหนักกว่าเก่าอีก พี่แกไปคลองใหม่แล้ว เอาเหลือโค้งไว้บ้างเด้อลูกพี่เด้อเดี๋ยวมันเตลิดไปรถไฟเด้อ เราเกียร์เบาแล้ว เปลี่ยนเกียร์นะไม่เปลี่ยนไม่ได้นะทรายตรงนั้นมันลึก ทรายลึกๆเลยตรงนั้นนะ ไปไหวไหมลูกพี่ สับหนึ่งมาลูกพี่ไม่ไหวแล้วเห็นไหม ทรายมันลึก ถอยอีกกระเด้าทรายเฉยเดี๋ยวลูกพี่ดูลูกพี่แกกระเด้าทรายใช่ไหม เห็นไหมอ้าว จะต้องจวดหน่อยลูกพี่กระเด้าทรายแล้วไปบิดเหลี่ยมมาลูกพี่ อ้าว <laughs> เป็นไงลูกพี่ ไหวไหม ไหวไหมลูกพี่ อ้าว ลูกพี่แกกระเด้าทรายแล้ว เออ โอ้ ทรายมันลึกเลยพี่น้องตอนนั้นไปกระเด้าทราย รอเจ้า N เอ็น พี อาร์ บ่ เอ็น พี อาร์ จะไหวไหมมาดูนี่นี่ เขาไปกระเด้าทรายรอเจ้าแล้วเด้อไป เต็มแล้วไปมาลุ้นกันคันนี้จะรอดไหม น้องแกบอกเครื่องเก้าสิบนะ แต่มีสโล สับสองแล้วไป สับสองต้องไปเปลี่ยนต้องไปเปลี่ยนเกียร์อีกหนึ่งข้างหน้ารถผมนะ เพราะตรงนั้นเป็นทรายตรงติดโค้งพอดี เปลี่ยนไหมลูกพี่ ไหวไหมลูกพี่ อ่า ต้องใส่สโลว์ด้วย โอ้ควันดำปืดเลยเด้อ ไม่รู้ควันรถหรือควัน ดินเลยพี่น้อง ไปผ่าน จริงเจ้าสมอสมอทอง ไม่ใช่สมอเงินเลยตัวนี้สมอทอง ดูเรื่องแมคโครต่อพี่น้อง สภาพแบบนี้หาซื้อไม่ได้เด้อราคาสามสี่แสน หาแกขายไปเท่าไหร่ไม่รู้ไอ้คู่คันนี้นะสภาพดีเหมือนกันแกว่า บูมอาร์มไม่มีรอยปะนะพี่น้องนะ ไม่มีรอย ไม่มีรอยปะไม่มีรอยดำ สวยๆอยู่ แต่ว่าแกคันแกขายไปมีรอยมันได้ปะอยู่ได้ดำอยู่ แต่คันนี้ไม่มี ดูลูกพี่ลากให้ดู ฟังเสียงเลยนะ พอยังลูกพี่ แต่เยอะๆหน่อยเดี๋ยวดินมันกระเด้า อืม มันเข้าทรงพอดีเลยพี่น้องกุ้งกีโคมาสุไป ก็มาร์กที ไม่รู้ได้แปลงไหมยังไม่ได้ถามลูกพี่แก มันต้องแปลงตรงหูมันไหม ยังไม่พอป่ะลูกพี่ ทำไมจัดหนักแท้ มันไม่มีที่ใส่เลยด้วยนะมันไม่ใช่งานเหมาเลยลูกพี่มันงานเที่ยวเลย ใส่แบบจุกๆให้เพื่อนเขาอายไปเลยบ่ กระบะไม่ได้เล็กเลยพี่น้องกระบะมันลูกใหญ่อยู่ แต่ลูกพี่แกใส่เยอะอ้าว ไปลูกพี่ไม่มีที่ใส่แล้วไปลูกพี่แกจะรอดไหม อย่าให้ ไอ เอ็น คิว อาร์ เขาเด้อ เอสเอส นี่นี่ ตามดูกันพี่น้อง แกจะยกล้อไปถึงไหน จวดเลยลูกพี่ เปลี่ยนเกียร์ไหม ต้องเปลี่ยนเลยมันเปลี่ยนไม่ได้นะ ไม่เปลี่ยนบ่ของแรงบ่ นี่ รอบเดียวผ่าน เอ้ยคันแดงทำไมมันไม่ผ่าน เหมือนเดิมนะ เขาได้แปลงไหมบ่เขาใส่กุงกีมัน ใส่กันได้เลยเห็นบ่ บ่ได้บ่ได้ปาดบูดปาดนี่บ่ได้ปาดหูปาดหี มันพอดีกันเลยนะพี่น้องนะ ใครสนใจซื้อมาใส่เด้อกุงกีใครไม่งาม เนี่ยกุงกีเจ้าของโคมาสุ ใส่พอดีเลยนะ กับ เจ้ามาร์คทีนี่นี่นี่เดี๋ยวพามาดูอีกทีลูกพี่ ลูกที่สวยเลยเด้อยังหนาหนาอยู่ดิ ดินก็สวยใส่เยอะแท้ลูกพี่ เอ๊ะยังหนาหนาปึกเลยนะ สภาพสวยนี่เด้มันจะเดี๋ยวห้าว่าโกหกอีก PC สองร้อย ขีดเท่าไหร่สี่สองบ่อะไรไม่รู้นี่แหละ ไม่ได้แปลงนะ ใส่ได้กันได้เลยแกว่า ไปเจอมาร์คไฟ ซุปเปอร์ใส่กุ้งกีของ ใส่กุ้งกีของเจ้าแคท อี สองร้อย บี ได้เหมือนกัน แต่ได้แปลงหน่อยตัวนั้นแต่ตัวนี้ไม่ได้แปลง ฟังเสียงเครื่องเอาเด้อพี่น้องเด้อ ฟังสภาพเสียงเครื่องเอาเด้อนิ่มไหม มีเบาเครื่อง รู้พี่แกเปลี่ยนสายไหนเมื่อกี้นี่ อายุอานามมันเยอะแล้วมันก็ประมาณนี้นะพี่น้องมีเล็กๆหน่อยๆ แต่ว่า นี่นี่ ฟิล์มนี้ยังสวยดิ ถึงบางก็ไม่ ไม่ถือว่าบางมากมันอายุอานามมันเยอะแล้ว มีรอยกินโซ่หน่อยๆ บูทยังไม่บูท สึกไปหน่อยๆบูทมีสึกหน่อยแต่ยังพอใช้ได้โซ่ยังใหม่อยู่นะยังเหลืองๆอยู่ นี่นี่ โซ่ยังเหลืองๆอยู่ดิ โซ่สวยอยู่ ฟังเสียงเครื่องนะ นิ่มไหม นิ่มไหม มีแอร์ด้วยนะระบบ ระบบเต็มนะไฟมีนะ ระบบไฟฟ้ายังไม่ตัด เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะรอรถหกล้อรถหกล้อวิ่งอยู่สี่คัน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ มาดูมาดูโซ่ฝั่งนี้แกเปลี่ยนเป็นคู่เลยไหม โซ่ฝั่งนี้ยังสวยไหม แกเปลี่ยนคู่เลยนะพี่น้องโซ่ฝั่งนี้ก็สวยๆเลย นี่โซ่ใหม่ๆอยู่เลย บูทก็ยังไม่กลมนะบูทยังสวยๆอยู่บูทสลับ ของยี่ห้ออะไรเนาะโซ่แกนี่ นี่เด้ยี่ห้อมัน สวยอยู่นะ ใบแท็กใบแท็กหนาๆใบแท็กมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนพร้อมโซ่ โซ่ใบแท็ก จัดชุดใหญ่เลยนะ จะมาร์คที รั่วซึมป่ะพี่น้องไม่รั่วเด้อไม่รั่วไม่ซึมเด้อ ท้องยังแห้งๆอยู่ สภาพภายนอกก็อายุอานามแกเยอะแล้วนะ ประมาณนี้แหละ นะพี่น้องเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ